โอ้ย โอ้ ยขึ้นไปยัง สวัสดีครับ
โอ้วันนี้มาซาพอแล้วครับ
<laughs> คลิปนี้พามา
อาจจะไม่ได้เห็นกันโดนได้ปะเนี่ย
ชมป๋าตันครับ ช่วงค่ำๆ
มันจะไม่ได้เงาปานใดนะเพราะมันมากคำพวด
<laughs> ผมไปยังครับ FC คิดฮอด <laughs> โอ้ย โอ้ย เอา โอ้ย โอ้ชมสเต็ปป๋าตันครับ โอ้แลนเอาปะนี่ โอ้ยเพื่อนน่ะ อีปีนี้โหดครับ เพื่อนน่ะ โอ้ย เพื่อนน่ะ สับโยกอย่างเดียว โอ้ หาจนเจอครับ น้ำหาป๋าตันจนพ่อมันพวกน่ะ โอ้ เพื่อนน่ะ ยังแถมโยกอีก โอ้ โอ้ ว้าย ว้าน่ะ โอ้ 5310K ครับ55แรงมาครับ ถอยครับถอย ต้นไม้เนี่ยก็เคียงนะต้นไม้เนี่ย พูดอะไร พูดอะไร <laughs> ว่าน่ะ โอ้ โอ้ ขึ้นไปยัง <laughs> ขึ้นไปยัง <laughs> โอ้ โอ้ ว่าน่ะ โอ้
มาครับกันจะว่าได้ไหนเด้อ
ว่าน่ะ โอ้ โอ้เห็นนะคำเห็นนะโหดครับพี่น้อง ป๋าตันเนี่ย วันนี้มีน้องๆมาด้วยครับ ว่าน่ะโอ้ย โอ้ ไม่อยากเสือมาสามสูบ โอ้ เอา เรียวๆครับ คลิปนี้เรียวๆ
ยกก็ดอกไหน
<laughs> ทั้งไถทั้งเบาได้เลยเนี่ยโอ้ ว่าน่ะ พี่แรงขึ้นไปยังโอ้ โอ้ โอ้ มือแรงคือสินอนหลับดีมือแรงเนี่ย ว่าน่ะ โอ้ยอย่ายองดูหลายขาดสิเบิด โอ้ โอ้ป๋าตันนี่ โอ้มาหาป๋าตันมือใดนี่ ซ้ำเบิ้งตลกครับ คลิปนี้เรียวๆครับ <laughs> พาชมป๋าตันชมกันยาวๆครับคลิปนี้ เฮ้ย <laughs> โอ้ โอ้ ปวดอ่ะ <laughs> ไม่ต้องเหยียบเบรกแล้วนะนี่ มาเขาเกียร์ โอ้
รถทำหน้าไม่ขาด
โอ้ เกียร์มาเขามันก็สิไปเลย
มาอ่านกล้าหรอ
เอาไถแบบเงินเซ็นเอาไถแบบเงินเซ็น
นะ
เอาไถแบบเงินเซ็นไหม
โอ้ ไปแบบมันเส้น
เออใช่
ครับไปแบบมันเส้น ผ่านกระเป๋าลงเรือเด็กครับ
ฮะ
ผ่านหลังกระเป๋าลงเรือไหน
เมียนวะ เออนะ ซ้ำนี่แต่เงินเซ็นอ่ะ โอ้
ผ่านเอาลงไปคอยลงไปอะไร
เอาเงินสดเงินสด
หนักเอาตัว ยกยกลง ยก นี่แหละครับเส้น
เงินเซ็นโอ้ โอ้ยไม่ฉี่ลายเถอะ
ไปครับผมอะไรนะมันที่ไหลลงเนี่ย
เอาเงินผ่อนเงินผ่อน เอาเงินสดเงินสด
รถแต่ทอดป้าปัดแต่เนี่ย
ว่า เงินสดเงินสดสอดปลาปัด เอาอยู่ใส่บุบันเนี่ย ต่างทางเงินสดก่อนบน โอ้ เอา ไอ้ยี่เสียงครับ มาแล้วเงินสดอ่ะ โอ้ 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 ไปเลย โอ้ เงินสดข้าว เดี๋ยว โอ้ย ปวดอ่ะ นี่ ของแท้ครับพี่น้องป๋าตันนี่ โอ้อีพีนี้หลายรสชาติครับ ป๋าตัน เฮ้ย โอ้ ไม่ได้เบรกดีหรอกนะ ด้วยนะ โอ้ สมังตลกครับอีพี่นี่
โอ้หลักไปกันคนอ่ะโอ้
ว้า โอ้ โอ้เห็นงานไปน้ำมวลในพร้อมครับกับป๋าตันนี่
ไปหากินนะไหนครับก็ใส่เสีย ต้องสีเข้าใจเนี่ย นะ ก็ต้องสีเข้าใจเด้อเสียสีเสีย
มืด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 ไปทางนี้มืด เออ
ผมมักกระดอกสีเสีย ครับ สีเป็นจะ ไปไกลไหม
เดี๋ยวเสียเอาเสียมาให้ยักตัวเดี๋ยวเสียมาให้ยักตัว
ครับครับครับ
พี่น้องเอาฝากพี่น้องติดตามนะฝากติดตามนะ
ครับ
ฝากติดตามนะ
ช่องไหนล่ะ
รถไถบ้านนา channel
เออ โอ้ยบอกวันนั้นดอก
ฝากติดตามป๋าตันไงฝากติดตามป๋าตัน
ฝากติดตามป๋าตันเด้อครับเด้อ ครับขอบคุณครับ
ได้ครับโอเคครับเอาคลิปนี้ก็ฝากติดตามป๋าตันนะครับทางช่องรถไถบ้านนา channel ครับ ช่อง YouTube แล้วก็ทีมงานรถไถสตอรี่ครับ มีแตะมวนครับไปกับป๋าตันบ่มีเมื่อยครับ มื้อนี้ปัญหากินทั้งโคกครับ เก็บหัวงาน โอ้แรงแรงครับแรงแรง ป๋าตัน 5310K ครับจอห์นเดียร์ 55 แรงม้าครับ ความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 2,930 ซีซีครับ แรง รอบสูงสุดอยู่ที่ 2,400 ครับ โอ้ย โอ้ห่วยห่วยโอ้ย <laughs> ร้องห่วย <laughs> เอาท่านเบิร์ดได้นะ
นะ
ท่านเบิร์ดได้นะ
ลูกน้องเก็บมา
โอเค คลิปนี้ก็ฝาก
มันน้อยนึงครับ
ไว้สำนี้ครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ
ลูกน้องจะ
ติดตามป๋าตันได้ช่องทาง
มาจังน้อย
YouTube นะครับรถไถบ้านนา channel แล้วก็ เพจ Facebook ครับรถ ทีมงานรถไถสตอรี่ครับ เดี๋ยวพบกับป๋าตันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ